โอ้สั่งเดินเลยนะ เอาครับบอลคลุกคลิกครับผมเอาโตโน่เลือกยิงโอ้โหเบาครับผม ต้องขออภัยนะครับผม network เหมือนจะมีปัญหาหนักๆเลยนะครับ หลุดบ่อยนะฮะ อ้าวพิริ อุ้ยโดนเบียดครับผมนิกกี้สุโขทัยได้บอลไปครับแล้วก็โอ้โหเกือบไปฮะ เป็นหวายนะครับผมสกัดออกไป ทุ่มบอลมาครับ สุโขทัย หลุดจนได้ครับผม แล้วก็เบอร์สิบสุโขทัยส่งไปเบอร์สี่สิบสี่ส่งไปเจ็ดสิบเก้าโดนหวายสกัดออก ส่งครับ เอาลูกนี้เกือบไปครับผมโอ้โหทางฝ่ายพิรินะครับไม่เข้าบอลนะเกือบไป ไถเปียด ไม่ฟาวนะครับ ส่งบอลกลับคืนไปอีกครับสุโขทัยอันตรายแล้วลองยิงลูกโอ้โห วินนิ่งครับบินรับได้สวย network หลุดบ่อยต้องขออภัยนะครับผม วันนี้ไม่ทราบเป็นอะไรฮะ ตัด ดับบ่อยเหลือเกินนะครับโทรศัพท์เอาครับไปต่อฮะ สุโขทัยเลี้ยงอยู่ริมเส้นยังไงคลึงไปซ้ายขวาโดนเคลียร์ออกจนได้ครับผมเป็นเตะมุมของสุโขทัยนะโอ้โหน่าจะ เตะมุม แรกของสุโขทัยเลยหรือเปล่า ต่อครับ โยนลูกนี้มาวินนิ่งปัดไว้ได้ครับผมโอ้โหอันตรายนะ ปอมเบส่งมาฟีโน่ ฟีโน่โยนลูกนี้ข้ามไปโอ้โห โตโน่อ้าวไม่ล้ำหน้าเหรอไม่ล้ำหน้าด้วยไปเองแล้วยังไงยิงลูกนี้ ออกครับผมโอ้โห เฉียดไปนิดเดียวฮะ ชมเกมกันต่อครับผม ได้เตะมุมครับโดยฟีโน่ ถ้าหลุดเนี่ยต้องขออภัยนะเพราะว่า <laughs> ขึ้นว่า network critical บ่อยมากก็บ่อยมากฮะ ถ้าหลุดไปก็เราจะมีการแจกลิงก์กันในในเพจ Facebook นะครับผม โยลูกนี้ไปเสาหนึ่งไม่มีใครเสาสองก็ไม่มีใครแล้วก็ซัดลูกนี้ไปไหนเฮ้ย <laughs> ไทยนะครับผมเข้าข้อเกินไปหน่อยนะงัดลูกนี้ข้ามคานไปเลยแม่จะวอลเล่สวยๆนะไม่ได้เลยนะเอาครับบุกคืนครับผม สุโขทัยอุ้ยไหวตัดได้สวยครับมิกกี้มิกกี้แตะบอลหนีอองฟองพลิกสวย ส่งไปให้มิกกี้ครั้งหนึ่งมิกกี้ส่งไปถึงโตโน่ฮะโตโน่เอาไงโตโน่ส่งให้กับอองฟองอองฟองโหยมองเห็น ล้ำหน้าครับผมฟีโน่ อ๋อไม่ใช่นะครับเป็นเอ่ออนูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โยลูกนี้ไปลูกนี้โห หลุดไปหมดเลยครับผมไปถึงโกแล้วยังไงแต่บอลบอลค่อยๆไหล เข้าไปจนได้ครับผมโห วิ่งเอ่อไหววิ่งไปนะครับผม ไม่ทันนะฮะพยายามจะเคลียร์บอลออก แต่เข้าไปจนได้ครับผม เอาครับสุโขทัยตีมาเป็นห้าประตูต่อสองครับผม ส่งบอลครับ อองฟองส่งไปฟีฟ่า ตอนนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยน เปลี่ยนตัวนะครับผม เอา เอ่อมิกกี้รถถังอุ้ยไทยสปินหนีไปสปินไปแล้วก็ยิงลูกนี้ข้ามคานอีกแล้วอะไรกับคาน แม่มันเป็นยังไงกับข้ามคานนักหนาเนี่ย ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนเอาเอ่อน่าจะยูโรออกนะครับแล้วก็เอามิกกี้รถถัง มาแทนนะเอาครับ มิกกี้พงพรหม่งเช็ดไป ยังเป็นสุโขทัยนะครับ ของบอลอยู่ฮะ วิ่เลี้ยงหลบได้สวยครับแล้วก็อ้าว มิกกี้พงพรครับ ตัดไปจนได้ฮะ ถูกคลิกไปมาให้มิกรถถังมิกรถถังส่งไปหูจะให้ อนูนะครับผม โดนตัดไป ส่งไป สุโขทัยครับล็อกหลบเข้าใน ส่งให้กับเบอร์สิบ ส่งไปไม่ผ่านฮะ ไม่ผ่านมิกกี้อ้าวบอลมาไม่ถึงอนุฮะ เบอร์สิบสี่สุโขทัยโตโน่แตะไปจนได้อนุอนุมองเพื่อนจะสปรินต์ไปเองไหมความเร็วมีนะฮะอนุฮะ โยนเข้ากลาง โอ้โห กึ่งยิงกึ่งส่งฮะเบาไปโดนตัดไปได้ครับผมบอมเบ เกือบโดนแย่งนะฮะ ส่งให้กับมิกกี้มิกกี้ส่งให้มิกรถถัง มีรถถังส่งให้กับฟีฟ่าตามบอลไป ยังไม่ออกนะครับ อ้าวแต่ว่าสุโขทัยตัดบอลไม่ได้ครับ ออกไปจนได้ ต่อครับผม โอ้โหเบียดสู้ครับ เก๋าครับผมอองฟองฮะ เหลี่ยมดี ส่งมาที่บอมเบย์บอมเบย์มองเพื่อนยังไงงัดไปโอ้โห อองฟองครับผมโอ้โห ยังแตะบอลไปให้เพื่อนได้อีกนะฮะเสียหลักไปแล้วแต่ว่ายังไงโดนตัดไปจนได้ครับผมสุโขทัยบุกคืนมาโอ้โหข้ามหัวไปเอาแล้วครับ จี้เข้าพื้นที่แล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนยังไง เลี้ยงบอลหลบไปวินนิ่งออกมาปิดมุมนะฮะแต่ว่า ยิงยิงไหม ยิงไหมสุโขทัยโอ้โหเคลียร์ออกมายังไม่เคลียร์ฮะยังไม่เคลียร์สุโขทัยบังบอลไว้ ยิงสวนไปลูกนี้เข้ามือวินนิ่งไม่มีปัญหา เสร็จบอลขึ้นมาใหม่ครับผมพิริ อ้าวส่งเบาไปครับผม มาถึงโตโน่โตโน่งัดไปทางซ้ายให้กับไทยวิ่งตามเอาบอลทันไหมทันครับยังไม่ออกไทยเล่นต่อ สับขาหลอกแล้วก็เจาะเข้าในเจาะเข้าในลองยิงลูกนี้ โอ้โห โคตรสวยแฮตทริกไปแล้วครับผมโอ้โห หกประตูต่อสองฮะลูกนี้ต้องชมเลยครับผมว่าเลี้ยงบอลนะครับผมหนีเท้านะฮะ หนีเท้าของเอ่อทางฝั่งกองหลังของสุโขทัยนะครับแล้วก็ยิงคมๆเลยครับผม หกประตูต่อสองครับผม นายไทยทำแฮตทริกไปแล้วฮะ เอาครับสุโขทัยกำลังจะเคลียร์บอลเออเหมือนจะมีทีมอะไร walk in เข้าสนามมาหรือเปล่าฮะเหมือนจะเป็นอีกทีมที่จะมาอุ่นเครื่องด้วยหรือเปล่าฮะถ้ามีถ้าใช่ก็เยี่ยมเลยนะครับผมวันนี้มาคุ้มๆครับ โอ้โห สุโขทัย ให้ มิกรถถังหลุดตำแหน่งฮะตอนนี้ จี้เข้ามาเกือบไปไม่ผ่านหวายฮะมิกรถถังงัดไปลูกนี้เลยไปถึงบอมเบย์บอมเบย์เก็บได้ไหมยังไม่ออกครับผมข้างหน้าเมียนูรออยู่เอาไงส่งกลับคืนไปอ้าวโดนตัดไปบอมเบย์ยังตัดได้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ส่งมาที่อนูอนูคลึงบอลแล้วก็สปินหนี โดนแซะไปออกครับผม เอาครับโตโน่ตัดบอลได้เฉยเลยแล้วก็ แฮตทริกไหม โอ้โหใจกว้างนางมหาสมุทรส่งให้ไทยยิงไทยยิงติดครับผม ไทยจะซัดแรงก็กลัวจะข้ามคานนะโอ้โหอองฟองซ้ำอีกทีก็ติด โกนะครับ จะซัดแรงๆก็กลัวข้ามคานนะไทย ต่อครับ โยนลูกนี้ข้ามมา สุโขทัยเก็บไว้ได้นะครับไม่ล้ำหน้าด้วยแล้วก็ลูกนี้อ้าวแซะออกหวายครับสวย เอาครับ ต่อฮะ สุโขทัยยัดลูกนี้ไปกลางไม่ผ่านครับติดมิกรถถังแตะบอลอ้าวไปเข้าเท้าของฝั่งสุโขทัยเฉยเลยฮะ แล้วก็ส่งไปที่ริมเส้นฮะ ยังไม่ออกนะครับฟีฟ่าไปแย่งบอลมาได้อ้าวโดนแย่งคืนดีครับ แล้วก็จี้เข้ามาจี้เข้ามาอย่าทำฟาวล์ทีเดียวอย่าทำฟาวล์มีรถถังเข้ามาตัดบอลไว้ได้สวยส่งไปเบาไปฮะ จะส่งให้นงไม่ถึงนะฮะโดนตัดไปโอ้ยลูกนี้ตัดเข้ากลางแล้วก็ยังไงจิ้มหนี ส่งคืนหลังมา ไปครับ แล้วก็ข้ามคานไป เหมือนจะมีอีกทีมมาเราอุ่นเครื่องอยู่ข้างๆด้วยนะครับผม ดีเลยครับ เอาครับเริ่มเปลี่ยนตัวลงแล้ว ส่งบอลไป โอ้โหมีรถถังกระแทก ส่งให้กับไทยไทยแตะบอลโดนสกัดออก เคลียร์ออกไปฮะ มิกกี้ณัฐกิจ ทุ่มลูกนี้มา ทางฝั่งสุโขทัยแตะบอลหนี ส่งกลับเข้ากลางมาอุ้ยจับบอลพลาดไปหน่อยนึงเอายังไง ยังครองบอลไม่ได้อยู่ครับ ส่งกลับเข้ากลางมายังไง พยายามจะแกะฮะ สุโขทัย เอาเลี้ยงจี้เข้ามายัดเข้ากลางอ้าวหลุดครับ แล้วก็ยิงโอ้โห ฟีฟ่าเอ้ย วินนิ่งนะครับผมขออภัย วินรับไม่ได้ฮะ ส่งสั้นไปครับผม มิกณัฐกิจมิกกี้ณัฐกิจ ส่งมาอ้าวจะส่งให้กับมิกรถถังฮะส่งแบบนี้ไม่ดีนะครับผม ปล่อยบอลไหลมาหวายซัด อองฟองเก็บบอลไว้ได้ครับผมแล้วก็เลี้ยงหนีมาโดนเข้าเร็วฮะ เสียบอลไป สุโขทัยบุกคืนอีกครั้งหนึ่งโอ้โห บุกหนักเลยครับสุโขทัยช่วงนี้ ทุ่มบอลมาฮะเลี้ยงเข้าไปในกรอบเขตโทษเหมือนจะเริ่มล้ากันนะครับผมทีมพิริฮะ เข้าไปกดดันไม่ค่อยดีฮะอ้าว เจ็บหรือเปล่า ล้มไปครับผม ทางฝ่ายเอ่อสุโขทัยฮะ กรรมการเป่าหยุดเกมก่อนนะฮะ เหมือนจะ ล้มแล้วก็จุกนะครับ จะต่อไหวไหม น่าจะใกล้หมดแล้วนะครับ quarter ที่สองนี้ โค้ชต้องมาดูฮะ เออ เหมือนว่าต้อง ต้องเปลี่ยนออกนะครับผมโอ้ยเจ็บครับ เอาครับ เริ่มเกมต่อฮะ แล้วก็หมดเวลา เป็นอันว่าตอนนี้พิริยาลัยนำอยู่ หก ประตูต่อสองนะครับ โดย ไทยสามประตูโตโน่สองประตู แล้วก็ มิกกี้พงพรนะครับ อีกหนึ่งประตู พักสักครู่ครับ เดี๋ยวมาชม quarter ที่สามฮะ น่าจะมีการเปลี่ยนตัวทั้งชุดนะครับ ของพิริยาลัยฮะ ยืนรออยู่นั่นแล้ว สักครู่ครับ